ขออนุญาตครับ เข้ามาควบคุม อ่า โอเคโอเคโอเค เอาเลยนะ ขยับขยับมาตรงกลางขยับมาตรงกลาง อ่าให้ให้ให้นายกับพี่ นี่ไง
นี่นี่ គាត់សុំជើញមេមកចិត្តនេះ
ท่านท่านรักษาการผบท่านรักษาการผบ เชิญครับเชิญครับ please
ครับ อันนี้เป็น เป็นหมายจับศาลอาญานะครับ ที่ แปดสิบสี่ทับสองห้าหกแปด ลงวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อันนี้ชื่อเราใช่ไหมครับ เอกลักษณ์ครับ ได้กระทำความเอกนาด้วยนายเอกลักษณ์แพรน้อยผู้ต้องหาได้กระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควร ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิด ซึ่งใช่เหตุในเมือง นะครับ สิทธิ์เราจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับถ้อยคำของเราต่อจากนี้นะ อาจถูกใช้บนชั้นพิจารณาของศาลนะครับ มีสิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบ สถานีที่เราจะถูกควบคุมตัวคือสน.ชนะสงครามนะครับ
ยอมรับทุกกรณีครับ
นะครับ แล้วก็ฟังให้จบก่อนครับ มีสิทธิ์แจ้งและปรึกษาทนายนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ให้ทนายเข้าร่วมฟังการสอบปากคำชั้นพนักงานสอบสวน นะครับ และถ้าระหว่างนี้ได้รับบาดเจ็บสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะครับ เข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่แจ้งแล้วนะครับ
ครับ
จะให้การรับสารภาพปฏิเสธ ต่อหน้านาย
ผมสารภาพทุกข้อกล่าวหาอยู่แล้วครับ
ให้การรับสารภาพนะเรียบร้อยครับ
ครับ ความผิดผมยอมรับผิด ผมกล้ารับกล้ารับ
เรียบร้อยครับ
ครับ
ไป